ของปิ๊กจะเป็นเรื่องแบบวันใช้บังคับกฎหมายค่ะ แบบใช้บังคับวันใช้บังคับกฎหมายนะคะสำคัญชะไหนอันนี้นะคะก็หาข้อมูลมาให้แล้วก็จะเป็นการกำหนดวันใช้บังคับกฎหมายทำให้ทราบว่าสภาพบังคับใช้กฎหมายของฉบับนั้นๆนะคะจะเริ่มใช้บังคับหรือมีผลใช้บังคับตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ อีกคำถามหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าอยากจะถามทุกคนว่าพอทราบไหมว่าวันประกาศในราชกิจจานุเบกษากับวันใช้บังคับกฎหมายต่างกันหรือเหมือนกันยังไงพอมีใครตอบได้ไหมคะ มีไหมเอ่ยยกยกมือได้เลยค่ะ อ่ะ รบรบกวนรบกวนขอขอไมค์ให้ให้ให้น้อง กลุ่มสองหน่อยค่ะหรือไม่ยืนยืนขึ้นตอบเลยก็ได้ค่ะ
เอ่อต่างกันค่ะ
ค่ะ
เอ่อวันประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาก็คือวันที่กฎมันมันถือว่าเป็นกฎหมายแล้วอะค่ะที่มีการประกาศใช้ ส่วนวันใช้บังคับก็คือจะเริ่มใช้กฎหมายนี้บังคับเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะน้องน้องอะไรจากสำนักอะไรอะคะโทษทีค่ะ
เอ่อน้ำหวานจากสำนักกฎหมายค่ะ
น้องน้ำหวานจากสำนักกฎหมายเก่งมากค่ะปรบมือให้ด้วยค่ะ วันประกาศในราชกิจจานะคะจะเป็นวันที่ระบุสภาพของความเป็นกฎหมายของฉบับนั้นๆนะคะว่ามีสภาพเป็นกฎหมายแล้วส่วนวันใช้บังคับนะคะก็อย่างที่น้องน้ำหวานบอกนะคะว่าจะเป็น สภาพที่บอกว่ากฎหมายนั้นจะใช้บังคับเมื่อไหร่ค่ะสไลด์ต่อไปค่ะหัวข้อที่สองค่ะเป็นเรื่องแนวทางการเขียนวันใช้บังคับกฎหมายนะคะ ข้อแรกเลยก็คือวันใช้บังคับกฎหมายจะบัญญัติไว้ในมาตราสองเสมอค่ะ ข้อสองนะคะโดยหลักการโดยทั่วไปแล้วจะกำหนดให้วันใช้บังคับกฎหมายอ่ะถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ เหตุผลนะคะก็เพื่อให้ประชาชนหรือว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็ตามผู้อยู่ภายใต้บังคับกฎหมายได้รับทราบล่วงหน้าว่ากฎหมายจะใช้บังคับหลังจากวันที่มีวันวันที่ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วค่ะ ตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่นพรบตำรวจพศสองห้าหกห้าค่ะมาตราสองพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ นอกจากรูปแบบที่เป็นทั่วไปแล้วนะคะก็จะมีกฎหมายบางฉบับที่ที่จำเป็นจะต้องกำหนดให้วันใช้บังคับเป็นวันอื่นนอกจากวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา โดยการรวบรวมมาแล้วนี่ก็จะมีประมาณห้ารูปแบบค่ะกรณีแรกก็คือเป็นกรณีที่ ให้มีผลใช้บังคับทันที ในวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ กฎหมายที่ให้มีผลใช้บังคับทันทีส่วนใหญ่จะเป็นกฎหมายที่จำเป็นต้องใช้บังคับโดยเร่งด่วนเพื่อรักษาผลประโยชน์หรือส่วนรวมของประเทศนะคะ รักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ความมั่นคงของรัฐ หรือความมั่นคงของเศรษฐกิจเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่นพรบนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำการยึดและควบคุมอำนาจการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พศ สองห้าสามสี่ มาตราสองค่ะ ก็ได้กำหนดว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ ก็คือกรณีที่ให้มีผลบังคับใช้ในอนาคต ก็จะมีอยู่สองรูปแบบหลักๆ ก็คือการระบุวันที่ที่มีผลบังคับใช้ที่แน่นอนเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นก็อย่างเช่น พรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ สิบสาม พศ สองห้าสี่หนึ่ง ค่ะ มาในมาตราสองกำหนดให้พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ จะระบุวันที่ไปเลยนะคะ และอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็น กรณีกำหนดให้มีผลใช้บังคับเมื่อพ้นระยะเวลาหนึ่ง รูปแบบนี้ก็เราจะพบบ่อยในร่างกฎหมายที่ผ่านสภาเข้ามาค่ะ ก็เพื่อ เอ่อเว้นช่วงระยะเวลาเพื่อให้หน่วยงานที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย หรือบังคับตามกฎหมายมีช่วงเวลาในการเตรียมความความพร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายนั้นๆนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายมาตราสองนะคะ ระบุว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะ จะคุ้นๆกันเพราะว่าน่าจะน่าจะเจอกันหลายร่างนะคะ รูปแบบที่สามก็คือเป็นกรณีที่ กำหนดให้มีผลย้อนหลัง การกำหนดให้ผลย้อนหลังก็จะมีหลักเกณฑ์ สำคัญอยู่ประมาณสามประการ ก็คือการกำหนดให้มีผลย้อนหลังเนี่ยจะต้องกำหนดวันเดือนปีที่มีผลใช้บังคับไว้แน่นอน ซึ่งเป็นวันก่อนประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็จะต้องเป็นกฎหมายที่มีเหตุผลความจำเป็นที่เกี่ยวกับประโยชน์ส่วนรวม ความสงบเรียบร้อยของประชาชน ความมั่นคงของประเทศ หรือเหตุจำเป็นเร่งด่วนนะคะ และจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ คำว่าไม่ขัดหรือแย้งต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็คือจะต้องไม่ให้ใช้บังคับย้อนหลังให้เป็นโทษหรือเป็นผลร้ายแก่ผู้ที่ได้รับผลของกฎหมายนั้นนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น ตัวพรบว่าด้วยการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปร่วมชันสูตรพลิกศพ ตามมาตราหนึ่งสี่แปดอนุสาม สี่และห้าแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาพศสองห้าห้าศูนย์ค่ะ ในมาตราสองได้บัญญัติไว้ว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าสี่แปด เป็นต้นไปหรือแม้กระทั่งพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนหรือข้าราชการรัฐสภาของเราเองนะคะ ในช่วงฉบับที่สองช่วงปี สองห้าห้าแปด ก็ได้บัญญัติไว้เหมือนกันว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ค่ะกรณีที่สี่แล้วนะคะก็เป็นกรณีที่ใช้ท้องที่เป็นตัวกำหนดวันใช้บังคับกฎหมาย เอ่อกฎร่างกฎหมายที่มีลักษณะเช่นนี้นะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่แบบว่าคล้ายๆกับว่าเราต้องการให้ใช้กฎหมายบังคับในท้องที่ใดท้องที่หนึ่งเท่านั้นโดยมันจะมีสองรูปแบบในการเขียนรูปแบบแรกเนี่ยจะเขียนไว้ก่อนว่าให้พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา แต่จะให้ใช้บังคับในท้องที่ใดหรือมีบริเวณเพียงใดให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือกฎกระทรวง ส่วนรูปแบบที่สองเนี่ยจะกำหนดไปเลยว่าให้พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับแก่ท้องที่ใดบ้างนะคะเมื่อพ้นเวลาเท่าไหร่ และส่วนท้องที่อื่นก็ให้ไปกำหนดไว้ในตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดค่ะตัวอย่างก็อย่างเช่นนะคะพรบควบคุมอาคารสองห้าสองสอง มาตราสองก็กำหนดว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาและจะให้ใช้บังคับในท้องที่ใดมีบริเวณเพียงใดให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาอันนี้เป็นตัวอย่างของการที่ใช้ท้องที่เป็นตัวกำหนดวันใช้บังคับนะคะ และรูปแบบสุดท้ายก็คือรูปแบบที่ห้า เป็นกรณีที่กฎหมายกำหนดให้บางหมวดหรือในบางมาตราใช้บังคับในวันอื่นที่แตกต่างจากวันประกาศใช้กฎหมายทั้งฉบับ ก็คือจะกำหนด วันประกาศใช้กฎหมายทั้งฉบับไว้ก่อนแล้วก็ กำหนดให้บางหมวดบางมาตราใช้ใช้ในภายหลังต่อจากนั้นนะคะตัวอย่างก็อย่างเช่นตัวพรบข้อมูลข่าวสารส่วนข้อคุ้มครองข้อมูลข่าวข้อมูลส่วนบุคคลพศสองห้าหกสองมาตราสองนะคะ ก็ได้บัญญัติไว้ว่าพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ก็หมายความว่าทั้งฉบับนี้ให้ใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะเว้นแต่ในหมวดสองหมวดสามหมวดห้าหมวดหกหมวดเจ็ดและหมวดเก้าสิบห้า เก้าสิบหกให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งปีนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปค่ะก็อันนี้เป็นตัวอย่างหรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวพรบปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์สองห้าหกห้านะคะก็ได้กำหนดให้พระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับ เมื่อพ้นกำหนดเก้าสิบวันนับแต่วันประกาศเว้นแต่ในบางมาตราที่เขาระบุไว้เนี่ยมาตราสิบสอง สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสองให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะ ในเรื่องการใช้บังคับก็มีเพียงเท่านี้ส่วนข้อสงสัยก็เก็บไว้ในใจก่อน รีบข้ามไป <laughs> วิธีเขียนนิยามศัพท์ <laughs> นิยามศัพท์ทางกฎหมายนะคะก็ ทุกคนก็จะเห็นว่ากฎหมายหลายฉบับที่เขาส่งมาก็จะมีการเขียนนิยามศัพท์ไว้ด้วยทีนี้เรามาดูว่านิยามศัพท์คืออะไรก็คือข้อความที่กำหนดหรือจำกัดความหมายที่เป็นที่แน่นอนที่เป็นลายลักษณ์อักษรในกฎหมายนั่นเองนิยามศัพท์จำเป็นต้องมีทุก ทุกร่างพระราชบัญญัติต้องจำเป็นต้องมีนิยามศัพท์ไหมก็ขอตอบว่าไม่จำเป็น บางฉบับที่เป็นมีถ้อยคำที่มันไม่ใช่ถ้อยคำพิเศษหรืออะไรเป็นถ้อยคำธรรมดาที่พอเข้าใจกันอยู่แล้วก็ไม่ต้องกำหนดเป็นบทนิยามก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าถ้ากฎหมายไม่ได้กำหนดบทนิยามไว้ในคำศัพท์ใดคำศัพท์หนึ่งอะเวลาตีความเราจะตีความยังไงก็ตีความตามพจนานุกรมทั่วไปหรือไม่ก็เทียบเคียงกับกฎหมายที่ใกล้เคียงกันนะคะที่แบบมีไม่มีวัตถุประสงค์ที่ขัดกันแค่นั้นเองค่ะหลักการมันง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ความมุ่งหมายของกำหนดการกำหนดบทนิยามความมุ่งหมายแรกก็คือเป็นการอธิบายความหมายของถ้อยคำในร่างกฎหมาย ในกรณีต่างๆเช่นกรณีที่ มีการกำหนดถ้อยคำทางกฎหมายเนี่ยมีความหมายยังไม่เป็นที่ยุติหรือมีความประสงค์ที่จะใช้ถ้อยคำนั้นในลักษณะพิเศษเช่น ตามร่างพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานนะคะจะกำหนดนิยามของคำว่าควบคุมตัวเนี่ยไม่รู้ว่ามัน กินความกว้างไปถึงแค่ไหนกันแน่ก็เลยกำหนดว่าการควบคุมตัวเนี่ยหมายความว่าการจับกุมคุมขังกักตัวกักขังหรือกระทำด้วยประการอื่นใดในทำนองเดียวกันอันเป็นการจำกัดเสรีภาพในร่างกายของบุคคล หรือกรณีอีกกรณีนึงอาจจะเป็นถ้อยคำทางวิชาการเช่นมูลดินทรายหมายความว่าเปลือกดินทรายกรวดหรือหินที่เกิดจากการทำเหมืองนะคะและให้หมายความรวมถึงน้ำขุ่นข้นด้วยอันนี้มาจากพรบแร่ ความมุ่งหมายในการอธิบายหรืออาจจะเป็นการอธิบายความหมายของคำที่ต้องการให้ใช้กว้างกว่าปกตินะคะเช่นคำว่าขายปกติขายเราก็คิดว่าต้องมีการจ่ายเงินจ่ายมาซื้อไปคือการขายเราไปซื้อเขาขายให้เรา แต่ในร่างพรบอย่างเช่นร่างพรบพืชกระท่อมเนี่ยเขาก็กำหนดว่าขายให้หมายความรวมถึงจำหน่ายจ่ายแจกเปลี่ยนหรือให้ด้วยแม้กระทั่งการให้กันเขาก็ตีความว่าเป็นการขายอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของความประสงค์ที่จะต้องให้ความหมายของคำกว้างไปกว่าปกติค่ะ อีกอันนึงก็คือเป็นการจำกัดความหมายให้แคบลงนะคะก็อย่างเช่นการผลิต ให้หมายความว่าการดำเนินการใดๆเพื่อนำปิโตรเลียมขึ้นจากแหล่งสะสมและให้หมายความรวมถึงกรรมวิธีใดเพื่อให้ทำให้ปิโตรเลียมอยู่ในสภาพที่จะขาย นะคะบลาบลาแล้วก็แต่ไม่ให้หมายความรวมถึงการกลั่นหรือประกอบอุตสาหกรรมเคมีปิโตรเลียมอันนี้เราจำกัดให้มันแคบลง จากถ้อยคำปกติ ความมุ่งหมายประการที่สองของคำนิยามค่ะก็อาจจะเป็นการใช้เพื่ออธิบายศัพท์ทางเทคนิค หรือใช้แทนถ้อยคำในกฎหมายหรือคำย่อนะคะยกตัวอย่างเลยเช่น ศัพท์ทางเทคนิคเช่นคำว่าอิเล็กทรอนิกส์ เขาก็จะอธิบายไปว่า อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะหมายถึงการประยุกต์ใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กวิธีการอื่นใดในลักษณะคล้ายกันอย่างนี้นะคะอันนี้จะเป็นไปตามพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์คือเพราะว่าถ้าเราไม่นิยามขึ้นมาน่ะไอศัพท์คำนี้บางทีเราเราไม่ทราบว่ามันคืออะไรมันเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างจะเป็นเทคนิคพอสมควรที่คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจค่ะหรือกรณีคำย่อก็อย่างเช่น ตามกฎหมายขององค์กรอัยการแล้วก็พนักงานอัยการเขาจะระบุคำย่อกอไว้ในบทนิยามเลยนะคะว่ากอเนี่ยหมายความว่าคณะกรรมการอัยการตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการฝ่ายอัยการ หรือจะเป็นคำที่ใช้บ่อยๆในกฎหมายก็อย่างเช่นคำว่าสำนักงานเขาจะระบุไปว่าในกฎหมายฉบับนั้นน่ะคำว่าสำนักงานของเขาอ่ะหมายถึงสำนักงานไหนเคสที่ยกมาก็จะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่ในพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การเลือกตั้งนะคะ แนวทางการเขียนคำนิยามเดี๋ยวขอพูดรวมๆเลยแล้วกันค่ะแนวทางการเขียนก็คือ ข้อแรกถ้อยคำจะต้องเป็นถ้อยคำที่ชัดเจนไม่เปิดโอกาสให้มีการตีความไม่เขียนกว้างใช้ภาษาได้ง่ายประชาชนเข้าใจง่ายนะคะสองต้องต้อง คำที่จะเขียนคำนิยามต้องเป็นคำที่ไม่มีความชัดเจนหรือไม่ตรงกับความมุ่งหมายในการใช้นะคะถ้าชัดเจนอยู่แล้วก็อย่างที่บอกถ้าชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องเขียนค่ะให้ใช้ตามพจนานุกรมไปได้เลย สามก็ให้หลีกเลี่ยงการกำหนดคำนิยามที่ให้ขึ้นอยู่กับการออกกฎหมายลำดับรองเหตุผลก็เพราะว่าจะทำให้ผู้ใช้กฎหมายเนี่ยไม่รู้ถึงขอบเขตของการกำหนดคำนิยามนั้น เช่นนะคะคำว่าน้ำบาดาลให้หมายความว่าน้ำที่ใต้ดินที่เกิดอยู่ในชั้นดินกรวดทรายหรือหินซึ่งอยู่ลึกจากพื้นดินเกินความลึกที่รัฐมนตรีกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาอันนี้เราจะงงไหมว่าสรุปแล้วไอ้คำว่าน้ำบาดาลเนี่ยมันหมายถึงดินกรวดทรายที่ลึกแค่ไหนยังไงอันนี้มันเป็นการ เป็นการเปิดให้ให้มีการไปออกกฎหมายลำดับรองซึ่งทำให้ผู้อ่านอ่ะไม่ไม่สามารถทราบชัดเจนได้เลยว่าไอ้ดินกรวดทรายที่จะตีเป็นน้ำบาดาลน่ะคืออะไรบ้างนะคะ สี่เมื่อใช้ถ้อยคำใดเป็นบทนิยามแล้วจะต้องแปลความและใช้ความหมายเหมือนกันทุกมาตราอันนี้ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วเป็นหลักทั่วไปนะคะในกฎหมายฉบับหนึ่งการใช้คำคำหนึ่งต้องใช้เหมือนกันทุกมาตราถ้าต้องประสงค์ให้มีความหมายอย่างเดียวกัน ห้าค่ะการหลีกควรหลีกเลี่ยงบทนิยามที่ขัดหรือแย้งต่อความหมายธรรมดาเช่นสัตว์น้ำก็ไม่สมควรที่จะให้หมายถึงพันน้ำด้วยเพราะจะขัดแย้งกับความเข้าใจของบุคคลทั่วไป แต่ถ้าหากเรามีความจำเป็นหรือคิดว่ากฎหมายฉบับนี้ต้องการมุ่งหมายให้มีความหมายกว้างไปกว่าที่คนทั่วไปเข้าใจกันเราก็สามารถเขียนเขียนได้วิธีการก็คือ จะเขียนความหมายที่คนทั่วไปเข้าใจไว้ตอนต้นก่อนแล้วก็ ค่อยไปขยายความหมายที่จะครอบคลุมอะไปข้างหลังเพิ่มอันนี้จะทำให้ไม่ให้เกิดความสับสนนะคะเป็นวิธีการของในการเขียนนะคะ หก การกำหนดบทนิยามที่เป็นศัพท์เทคนิคอะยืนยันว่าจำเป็นต้องเขียน เพราะว่าการที่เอาศัพท์เทคนิคมาเขียนไว้ในใช้ใช้ในกฎหมายเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันเป็นตัวที่จะไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลถูกไหมคะควบคุมพฤติกรรมของบุคคลต่างๆนานาฉะนั้นศัพท์เทคนิคมันต้องชัดเจนด้วยเพื่อให้บุคคลหรือประชาชนทั่วไปเข้าใจตรงให้ตรงกันค่ะ เจ็ดนะคะ กรณีที่เป็นการแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมเราต้องตรวจสอบด้วยว่าถ้อยคำที่เราจะกำหนดเป็นคำนิยามนั้นน่ะมีอยู่แล้วหรือเปล่าในกฎหมายฉบับเดิม อย่างหลายๆเคสที่พี่ยอดหรือก่อนวิทยากรก่อนหน้านี้นะคะยกตัวอย่างก็คือการที่เราจะแก้ไขหรือกำหนดอะไรใดๆก็ตามในกฎหมายฉบับแก้ไขเพิ่มเติมมาต้องย้อนกลับไปดูฉบับเดิมเสมอนิยามก็เช่นกันถ้ามีกำหนดไว้แล้วก็ไม่ต้องกำหนดไว้อีก นะคะแล้วก็ต้องใช้ในความหมายที่กำหนดไว้แล้วด้วยฉบับก่อนนะคะ แปดนะคะ การกำหนดนิยามเพื่อให้ครอบคลุมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตก็อาจทำได้เช่นอย่างพรบราชทัณฑ์ มาตราสี่ได้กำหนดคำว่าเรือนจำหมายถึงสิ่งที่ใช้ควบคุมขังจำคุกผู้ต้องขัง กับทั้งสิ่งที่ใช้ต่อเนื่องกันแล้วก็ให้หมายความรวมถึงที่อื่นใดที่รัฐธรรมนูญประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษาวางอาณาเขตไว้ชัดเจนด้วยอันนี้เป็นการกำหนดนิยามเพื่อใช้ในอนาคตว่าเผื่อในอนาคตมันมีสถานที่อื่นหรือลักษณะอื่นที่ใช้เป็นเรือนจำก็ให้ ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เก้านะคะการกำหนดบทนิยาม โดยอ้างบทนิยามตามกฎหมายอื่นทำได้แต่ทีนี้ปัญหามันจะมีอยู่ว่ากรณีเราต้องคำนึงด้วยว่าหากกฎหมายฉบับอื่นเนี่ย มีการแก้ไขเพิ่มเติมมันจะกระทบต่อคำนิยามหรือความหมายของนิยามที่เราใช้ตามเขาไหม ดังนั้นวิธีการแก้ไขก็คือถ้าเราจะอิงคำนิยามตามกฎหมายอื่นแต่เราอยากจะเอามาใช้ในฉบับนี้ด้วยเราก็ไปลอกคำนิยามจากกฎหมายฉบับนั้นน่ะมาไว้ในกฎหมายฉบับของเราซะ เพราะเมื่อฉบับนั้นน่ะมีการแก้ไขเพิ่มเติมจะได้ไม่กระทบฉบับฉบับของเรานะคะ สิบ
เอ่อปิ๊กนิดนึงเอ่ออย่างประเด็นที่น้องปิ๊กบอกเมื่อกี้ค่ะ มันมีเคสแก้ไขพรบวิธีการงบประมาณมั้งไปตีกรอบ ของรัฐวิสาหกิจให้มันแคบลงจากกฎหมายเดิมอ่ะมันกระทบกฎหมายที่ไปเขียนอิงว่ารัฐวิสาหกิจตามพรบวิธีการงบประมาณปุ๊บเนี่ยนะ งานบางงานเรื่องบางเรื่องมันถูกตีตกไปเยอะมากค่ะ เวลาเขียนกฎหมายก็พึงระวังหน่อยนะคะ ขอปิ๊กต่อค่ะ
ค่ะ สิบค่ะเป็นการใช้ถ้อยคำในการกำหนดความหมายหรือขอบเขตของนิยาม อย่างที่ยกตัวอย่างมาเราจะเห็นว่าจะมีอยู่สาม สาม สามถ้อยคำด้วยกันถ้อยคำแรกก็หมายความว่าหมายความว่าก็เป็นการอธิบายคำนิยามความหมายคำนิยามคำนั้นตรงๆนะคะว่ามันหมายความว่าอะไร เอ่อแล้วก็อันที่สองให้หมายความรวมถึงอันนี้จะใช้กรณีที่เราต้องการจะขยายความหมายของนิยามคำนั้นๆเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูในตอนท้ายนะคะให้มันกว้างไปกว่าที่เราจะกำหนดหรือเข้าใจกันได้ และรูปแบบที่สามก็แต่ไม่หมายความรวมถึงอันนี้ก็เป็นการจำ จำกัดขอบเขตให้มันแคบลง และสุดท้ายนะคะก็คือ นิยามอ่ะถ้าเป็นพรบพรบฉบับแรกจะใช้ว่าในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ เอ่อแล้วก็เป็นคำนิยามอย่างเช่นคำว่าน้ำบาดาลแปลหมายความว่าอย่างเงี้ยนะคะเออแต่ว่าถ้าเป็นบางบางกรณีที่เราไม่ต้องการให้คำนิยามนั้นนะใช้กับพระราชบัญญัติทั้งฉบับอาจจะต้องต้องการให้ใช้แค่หมวดหรือส่วนก็ให้ เอ่อเริ่มต้นว่าในหมวดนี้หรือในส่วนนี้แล้วก็ตามด้วยคำนิยามที่เราต้องการจะนิยามค่ะ อันนี้หัวข้อที่สี่นะคะเป็นเรื่องแนวทางการเรียงลำดับบทนิยามค่ะบางตอนเวลาที่ร่างเข้ามาเนี่ยเราจะสงสัยกันว่าเขาใช้หลักการอะไรในการเรียงบทนิยามต่างๆคำต่างๆในคำนิยามนะคะหลักการแรกเลยก็คือว่าเรียงตามความสำคัญหรือสาระสำคัญของกฎหมายนั้นๆ คำใดที่เป็นความหมายหรือเป็นสาระสำคัญของกฎหมายนั้นๆจะถูกเรียงมาก่อนเสมอนะคะโดยจะเรียงจากคำที่มีความสำคัญมากสุดไปถึงน้อยสุด แล้วทีนี้เราเราก็มานั่งคิดว่าเออแล้วสำคัญมากสุดกับน้อยสุดนี่มันมันคิดกันยังไงส่วนใหญ่นะคะส่วนมากเลยก็ดูจากคำที่ใช้มากสุดนั่นแหละไปถึงคำที่ใช้น้อยสุดหรือคำที่เป็นสาระสำคัญของกฎหมายนั่นแหละไปถึงคำที่มีความสำคัญน้อยสุดค่ะ หลังจากเรียงตรงนั้นแล้วก็มาเรียงต่อในเรื่อง การเรียงคำย่อคำย่อในกฎหมายอะค่ะ การเรียงคำย่อในกฎหมายเช่นกันก็จะเรียงจากคำที่มีความสำคัญมากกว่าไปหาคำที่มีความสำคัญน้อยกว่าเช่นเรียงจากคณะกรรมการนะคะซึ่งมีความสำคัญมากกว่าถูกไหมคะแล้วก็เรียงไปที่เลขาธิการแล้วก็สำนักงานซึ่งเป็นฝ่ายธุรการของคณะกรรมการอีกทีนึงค่ะ ส่วนในเรื่องการเรียงคำนิยามตัวบุคคลน่ะ จะกลับกันก็คือจะเป็นการเรียงตัวบุคคลที่มีความสำคัญน้อยกว่าน้อยกว่ามาก่อนบุคคลที่มีความสำคัญมากกว่านะคะเช่นจะเรียงจากคำว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ก่อน นายทะเบียน อธิบดีแล้วค่อยรัฐมนตรีเป็นคนสุดท้ายเนื่องจากรัฐมนตรีมีความสำคัญมากกว่านะคะ ยกเว้นในบางกรณีที่ผู้ร่างกฎหมายเนี่ยมีการกำหนดคำนิยามที่เป็นลักษณะของกลุ่มคำแล้วก็ต้องการที่จะให้ใช้กลุ่มคำนี้ในลักษณะที่มีความใกล้เคียงกันเช่นคำว่าเด็กเด็กเร่ร่อนเด็กกำพร้าเงี้ยอาจจะอยู่ติดกันนะคะ รูปแบบนี่หัวข้อสุดท้ายแล้วค่ะรูปแบบการเขียนบทนิยาม การเขียนบทนิยามทั่วไปก็อย่างที่บอก มาตราแรกก็ มาตราที่กำหนดบทนิยามจะเขียนว่าในพระราชบัญญัตินี้หรือในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้แล้วก็คำนิยามให้หมายความว่าเช่นตัวพรบกำหนดระยะเวลาดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมนะคะมาตราสามก็บัญญัติไว้ว่าในพระราชบัญญัตินี้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมหมายความว่าหน่วยงานองค์กรซึ่งมีหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายที่เกี่ยวกับการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมตามพระราชบัญญัตินี้รูปแบบที่สองก็กำหนดบทนิยามที่มีความหมายกว้างกว่าบทนิยามทั่วไปอย่างเช่นนะคะพรบว่าด้วยการเลือกตั้งพศสองห้าหกศูนย์มาตราสี่ในพระราชบัญญัตินี้กรรมการหมายความว่ากรรมการการเลือกตั้งและให้หมายความรวมถึงประธานกรรมการการเลือกตั้งด้วยเนี่ยค่ะคือขยายขอบเขตออกไป นะคะ หรือคำว่ากฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองให้หมายความว่าหมายความว่ากฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภากฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งบลาบานะคะแล้วก็ให้รวม ให้หมายความรวมถึงกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติด้วยค่ะ รูปแบบที่สามค่ะเป็นบทนิยามที่แคบกว่ากฎหมายปกติ รูปแบบนี้นะคะก็สังเกตง่ายๆอาจจะมีคำว่าแต่ไม่หมายความรวมถึงเช่นพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พศสองห้าหกห้ามาตราห้า บัญญัติไว้ว่าในพระราชบัญญัตินี้หน่วยงานของรัฐหมายความ ว่าราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจองค์กรมหาชนและหน่วยงานอื่นของรัฐทุกหน่วยแต่ไม่รวมถึง รัฐวิสาหกิจที่เป็นบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนค่ะ และรูปแบบที่สี่ค่ะเป็นรูปแบบสุดท้ายค่ะก็เป็นกรณีที่กำหนดให้ใช้บทนิยามเฉพาะส่วนเฉพาะหมวดหรือเฉพาะมาตราค่ะตัวอย่างที่นำมาก็อย่างเช่นกองทุนฟื้นฟูเพื่อพัฒนาเกษตรกรพศสองห้าสี่สองนะคะมาตรา สามสิบเจ็ดทับหนึ่ง กำหนดไว้ว่าในหมวดนี้ เว้นแต่ข้อความจะแสดงให้เห็นเป็นอย่างอื่นหนี้หมายความว่าหนี้อันเนื่องมาจากการประกอบเกษตรกรรมเกษตรกรรมของเกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกขององค์กรเกษตรกร หนี้ในระบบหมายความว่าหนี้ที่เกิดจากโครงสร้าง โครงโครงการส่งเสริมของรัฐหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินแล้วก็หนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมเงินจากสถาบันเกษตรกรค่ะก็ ในเรื่องของวันใช้บังคับกับ บทนิยามก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อจะได้รักษาเวลาเกือบเที่ยงพอดีเลย